สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของเราชื่อว่า Shift and Drift วันนี้เรามาพร้อมกับรถยนต์ SUV สุดหรูระดับพรีเมียมจากค่าย Mitsubishi ที่ทุกคนรอคอย นั่นก็คือ Mitsubishi Pajero Sport รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า บอกได้เลยว่าเจเนอเรชันใหม่นี้มาพร้อมกับดีไซน์ล้ำสมัย เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดและประสิทธิภาพที่เหนือชั้นซึ่งสามารถตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวัน และการเดินทางในเส้นทางที่ท้าทายได้อย่างสมบูรณ์แบบ เริ่มต้นจากการออกแบบภายนอก Pajero Sport สองพันยี่สิบห้า ได้รับการปรับโฉมใหม่อย่างสมบูรณ์แบบ ตัวรถมีดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวและทันสมัยมากยิ่งขึ้น ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่ให้แสงสว่างคมชัดและปลอดภัยในทุกสภาพถนน ไฟ Daytime Running Light และไฟท้าย แอล อี ดี แบบเส้นต่อเนื่องเสริมให้รถดูหรูหราและดุดันในเวลาเดียวกัน กระจังหน้าถูกดีไซน์ใหม่ให้มีความกว้างและโดดเด่นมากขึ้น เส้นสายรอบตัวรถมีความเฉียบคมแต่ยังคงความกลมกลืน สะท้อนถึงความแข็งแกร่งและความล้ำสมัยในเวลาเดียวกัน ล้ออัลลอยขนาด สิบแปดถึงยี่สิบ นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยช่วยเสริมความสปอร์ตและความหรูหราไปในตัว ตู้ถังถูกออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ ช่วยลดแรงต้านลมเพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่และลดอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง สีตู้ถังแบบ metallic silver ให้ความรู้สึกหรูหราและดูสะอาดตา โดยเฉพาะในแสงแดดหรือไฟสตูดิโอที่เน้นความเงางามของตัวรถได้อย่างชัดเจน เมื่อเปิดประตูเข้ามาในห้องโดยสารของ Pajero Sport สองพันยี่สิบห้า คุณจะพบกับความรู้สึกพรีเมียมตั้งแต่แรกเห็น คอนโซลกลางและแผงควบคุมต่างๆ ถูกออกแบบอย่างพิถีพิถันวัสดุภายในใช้หนังแท้คุณภาพสูงและวัสดุตกแต่งแบบ soft touch ในทุกจุดที่สัมผัสพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังที่ปรับได้หลายทิศทาง หน้าจออินโฟเทนเมนต์แบบสัมผัสขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบนำทางแบบเรียลไทม์หน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบดิจิทัลเต็มรูปแบบและไฟ ambient light รอบห้องโดยสารที่สามารถปรับสีได้ตามใจชอบ เบาะนั่งคู่หน้าแบบปรับไฟฟ้าพร้อมระบบระบายอากาศและหน่วยความจำสำหรับคนขับ ด้านหลังมีพื้นที่นั่งที่กว้างขวาง มีระบบปรับอากาศแยกโซนและช่องเสียบ ยู เอส บี ในทุกแถวเบาะแถวที่ สาม สามารถพับเก็บได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระทำให้ Pajero Sport สองพันยี่สิบห้า เหมาะสำหรับทั้งครอบครัวและการเดินทางระยะไกล ระบบความปลอดภัยก็ได้รับการพัฒนาอย่างเต็มที่ มาพร้อมกับระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนมุมอับสายตาระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนรวมถึงกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้การจอดรถและขับขี่ในพื้นที่แคบเป็นเรื่องง่ายขึ้นมาก ในด้านสมรรถนะ Pajero Sport สองพันยี่สิบห้า ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดสี่ ลิตร MIVEC รุ่นใหม่ที่ให้กำลังสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้าและแรงบิด สี่ร้อยสามสิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ Super Select สี่ ดับเบิลยู ดี ไอ ไอ ซึ่งสามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้หลายแบบ เช่น สอง เอช สี่ เอช สี่ เอช แอล ซี และ สี่ แอล แอล ซี เพื่อให้เหมาะสมกับทุกสภาพถนนรวมถึงโหมด offroad ที่ช่วยให้การขับขี่ในเส้นทางทุรกันดารเป็นไปอย่างมั่นใจและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ช่วงล่างของรถก็ได้รับการปรับจูนใหม่ให้เหมาะกับทั้งการใช้งานบนถนนเรียบและถนนขรุขระ โดยให้ความนุ่มนวลและความมั่นคงในทุกการขับขี่ อีกทั้งระบบเบรกและระบบควบคุมการทรงตัวแบบใหม่ก็ช่วยเสริมให้ Pajero Sport สองพันยี่สิบห้า มีความปลอดภัยและประสิทธิภาพในการควบคุมที่ดียิ่งขึ้น ในเรื่องของราคา Mitsubishi Pajero Sport สองพันยี่สิบห้า เปิดตัวในประเทศไทยด้วยราคาประมาณเริ่มต้นที่ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น บาทไปจนถึงรุ่นท็อปที่อาจสูงถึง หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่น บาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและอุปกรณ์เสริมต่างๆที่ลูกค้าเลือกติดตั้งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ ทั้งในด้านของความหรูหราเทคโนโลยี ความปลอดภัยและสมรรถนะในการขับขี่ สรุปแล้ว Mitsubishi Pajero Sport สองพันยี่สิบห้า คือตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับคนที่มองหา SUV ที่สามารถใช้งานได้อย่างหลากหลาย ทั้งในเมืองและนอกเมืองมีความหรูหราพื้นที่ใช้สอยที่กว้างขวางเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยและความปลอดภัยที่เชื่อถือได้หากคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังมองหารถ SUV ระดับพรีเมียมในปีนี้ Pajero Sport สองพันยี่สิบห้า คือคำตอบที่คุณไม่ควรมองข้าม ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Shift and Drift ของเราไว้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่กับรีวิวรถยนต์รุ่นต่อไป สวัสดีครับ